share screen แป๊บหนึ่ง ก็นะครับหลายท่านได้ยืนยันตัวตนไปพอสมควรแล้วนะครับ ข้อมูลอัปเดตบนเว็บไซต์ กสทช.ตอนนี้ มีผู้ ยืนยันที่จะออกอากาศทดลองออกอากาศนะครับ ใน กำลังส่ง ห้าร้อย วัตต์ไปจนถึง นะครับ หกร้อยหก คนแล้วนะครับ หกร้อยหก สถานีนะครับไม่ใช่คนเนาะ อันนี้ภาพออกไหมครับนี่
ไม่ออกครับเอามาละมาละมาละอ่าเมื่อกี้ไม่ออกตอนนี้มาละ
ลืม ย้ายเอาไว้ตรงจอ
โอเคมันจะช้า โอเคแล้วเป็นหน้าหน้าตาละครับ
อ้าว การแสดงตนทดลองออกอากาศ ห้าร้อย วัตต์ อีก สาม ปีจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ เราจะต้องมาดูว่าเรา พร้อมที่จะรับเงื่อนไขหรือไม่นะครับ หลายท่าน ไม่ใช่หลายท่านที่บางท่านบอกว่ารับเงื่อนไขไม่ได้ก็เนื่องจากไม่สามารถประกอบกิจการได้ก็ไม่ไม่ไม่ทำก็มีนะฮะ หลักเกณฑ์แรกก็คือเราไม่ต้องชำระเงินหรือจ่ายค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ได้ ห้าร้อย วัตต์จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ไม่ต้องต่ออายุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือว่า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หรือว่าหก เอ่อ ห้าร้อยสามสิบห้า บาท กรณีชุมชนอีกแล้วนะครับ เมื่อ แสดงตนแล้วก็ได้สิทธิ์เลย สาม ปีนะครับ แต่เงื่อนไขก็คือ จะต้องแสดงตนภายใน สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ ในช่วงวันก่อนผม ใส่วันที่ไว้วันที่ สิบสี่ ก็เผื่อไว้หนึ่งวัน แต่เนื่องจากสื่ออื่น โดยสื่อกสทช.เองก็ระบุ สิบห้า พฤษภาคม ก็ใช้ สิบห้า แล้วกันนะครับ ถ้าวันที่ สิบห้า สี่โมงครึ่งแล้วใครไม่แสดงตนก็ถือว่าจะได้ประกอบกิจการเฉพาะเท่าที่ใบอนุญาตเดิมนะครับ เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าใคร ยืนยันไว้ก็จะได้ยาวนะครับ ประมาณเกือบสามปีนะครับ คนที่จะสามารถยืนยันแสดงตนได้นะครับ มีด้วยกันก็คือคนที่ใบอนุญาตยังไม่หมดอายุนะครับ หรือว่าอยู่ระหว่างการต่ออายุ หรือว่าหมดอายุไปแล้วย้อนหลังไปนะครับ ไม่เกินหกเดือนนะครับ ก็ประมาณเดือนกันยายน อย่างเช่นใครที่ตัดสินใจไม่ต่ออายุเมื่อเดือนตุลาพฤศจิกาที่ผ่านมา ถ้าอยากจะเปลี่ยนใจตอนนี้ท่านสามารถที่จะแสดงตนนะครับ โดยที่ไม่ต้องชำระเงินหรือต่ออายุแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของ คนที่หมดอายุไปแล้วนะครับ แต่คนที่ไม่หมดอายุหรือระหว่างต่ออายุก็มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ เอ่อ ต้องตรวจเครื่องไหมนะครับ ต้องตรวจนะครับ ตรวจทุกปี โดยการส่งผลตรวจนะครับ ภายในเดือนธันวาคมของแต่ละปีนะครับ เดือนธันวาคมของแต่ละปี ซึ่งเดี๋ยวถ้าใครแสดงตนแล้วเนี่ย เขาจะมีข้อกำหนดว่าต้องส่งภายในเดือนไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือ ถึงสิ้นปีนะครับ ผังรายการ ต้องทำไหม ต้องทำนะครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ หรือใครจะทำตอนนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่เขาจะให้โอกาสถึงเดือนตุลาคมของแต่ละปีนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่อยู่ในราชกิจจาที่สำคัญก็คือห้ามย้ายที่ตั้งเสานะครับ ห้ามเปลี่ยนความถี่ ห้ามลดหรือเพิ่มกำลังส่ง ห้ามเพิ่มหรือลดความสูงเสา แล้วก็ห้ามเปลี่ยนประเภทหมายความว่าสตาร์ฟไว้เลยนะครับ ใครเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ใคร ไม่สามารถประกอบกิจการต่อก็ให้ยกเลิกนะครับ เช่น ที่ดินจะยึดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือหรือเจ้าบ้านที่เราเช่าอยู่เขาจะไล่ออก ก็ห้ามย้ายนะครับ ไม่มีเหตุจำเป็นให้ละนะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องคุยกับเจ้าของบ้านหรือว่าธนาคารว่าอย่าเพิ่งยึดนะภายในสามปีนี้ ปีหกแปดค่อยมายึดว่ากันไปอย่างนั้นนะฮะ ส่วนชื่อสถานีนะครับ หรือว่าห้องส่งอันนี้ย้ายได้แต่ต้องขออนุมัติก่อนนะครับ ย้ายได้นะครับ ห้องส่งนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องส่งหรือว่าสายอากาศ ห้องส่งย้ายได้ หรือว่าชื่อสถานีนี้ต้องขออนุมัติก่อน ส่วนที่ไม่ต้องขออนุมัติสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือชื่อนิติบุคคล ชื่อกลุ่มคนนะครับ แปลสภาพหจก.เป็นบริษัท หรือจะเปลี่ยนหุ้นส่วน เปลี่ยนสมาชิกกลุ่มคน เปลี่ยนผู้มีอำนาจ กระทำการ เปลี่ยนผู้จัดการ เปลี่ยนประธาน เปลี่ยนนายก เปลี่ยนเจ้าอาวาสนะครับ เปลี่ยนผู้อำนวยการสถานี อันนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับ หรือแม้แต่จะเปลี่ยนที่ตั้งนิติบุคคลนะครับ อ่านี่ที่ตั้งกลุ่มคน อันนี้เปลี่ยนได้ เมื่อเปลี่ยนแล้วให้รีบแจ้งกสทช.ภายใน สิบห้า วัน นะครับภายใน สิบห้า วัน อันนี้ก็เป็นเงื่อนไข ถ้า เราสามารถรับเงื่อนไขเหล่านี้ได้นะครับ ก็ให้แสดงตนได้นะครับ บางท่านบอกว่ายังมีการตรวจเครื่องก็ไม่สามารถไปต่อได้ อันนี้ก็จะติดเงื่อนไขเนาะ ก็ว่ากันไป แต่ส่วนใหญ่เงื่อนไขอื่นๆมีเยอะนะครับ แต่อันนี้เอาเด่นๆนะครับ ที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องของการ เอ่อ ออกอากาศไม่รบกวนใคร ดูแลคุ้มครองผู้บริโภคอะไรก็ว่ากันไปนะครับ วิธีการแสดงตนง่ายๆนะครับ ผ่านระบบ อี บี ซี เอส ขออนุญาตฉายซ้ำนะฮะ ถ้าใคร ไม่ทันก็สามารถไปดูใน Facebook Fanpage ขององค์กรภาคีได้นะครับ มีลงไว้นะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับ เป็นลิงก์ของกสทช.นะครับ จะเห็นว่าโดเมนคือ เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ชื่อเต็มก็จะเป็น บี ซี เอส Service นะครับ S จะซ้ำกันนะฮะ บี ซี เอส แล้วก็ Service S อีกทีนะฮะ เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช อี เซอร์วิส ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาของมันก็จะมีให้เราเข้าสู่ระบบโดยใช้ username ก็จะมีเลขภาษี หรือไม่ก็เป็นเลขที่ที่กสทช.กำหนด ถ้าไม่ใช่นิติบุคคลที่เป็นธุรกิจนะครับ เช่นวัดก็จะนำนำหน้าด้วย ที เอ็ม พี เป็นต้น สหกรณ์ก็จะเป็น ซี โอ พี อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลที่เป็นหจก.บริษัทก็จะเป็นเลขนิติบุคคล สิบสาม หลัก รหัสผ่านนะครับ จะเป็นรหัสผ่านที่เราตั้งเอง แต่ว่าครั้งแรกเขาจะตั้งมาให้เราแล้วเราก็มาเปลี่ยนนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือกรณีมีรหัสผ่านก็เข้าได้เลย ถ้าใครไม่มีรหัสผ่านก็สามารถนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่กสทช.ในวันเวลาทำการ เพื่อขอยืนยันตนและรับรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบนี้ มีสองวิธีให้เลือกนะครับ วิธีแรกก็ แอดไลน์ Data ไลน์ ไอ ดี อี บี ซี เอส Data นะครับ แอดไปเลย อี บี ซี เอส Data ตรงนี้ แล้วก็แจ้งข้อมูลรหัสสถานีชื่อสถานีอีเมลนะครับ แจ้งความประสงค์ขอรหัส แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ตอบในวันทำการนะครับ หรือถ้ามันไม่สะดวกนะครับ ก็ให้ผู้มีอำนาจกระทำการแทนนิติบุคคลกลุ่มคนนำเล่มหนังสืออนุญาตบัตรประชาชนตัวจริงอีเมลที่ใช้งานได้ ไปขอความช่วยเหลือจากสำนักงานกสทช.เขตหรือภาค ก็จะมีเจ้าหน้าที่กสทช.คอยบริการ ติดต่อเจ้าหน้าที่กสทช.ส่วนกลางอีกทีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สองวิธีในการได้มาซึ่งรหัสสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีรหัส บางคนมีรหัสแล้วแต่ลืมนะครับ ก็สามารถเข้าเมนูด้านข้างที่เขียนว่าลืมรหัสผ่าน แล้วก็กรอกอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ แล้วก็กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะ ถ้าอีเมลลืม ก็จะลำบากหน่อยก็ต้องกลับไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ในส่วนของเหมือนคนที่ยังไม่มีรหัส แต่ถ้าอีเมลจำได้แต่ลืมรหัสผ่านท่านก็ไปกู้รหัสอีเมลก่อนนะครับ แล้วก็ป้อนเลขประชาชน จากนั้นไปตรวจสอบในอีเมลครับ มันก็จะเตือนมาว่าเรียนคุณอะไรนะครับ ก็จะสร้างรหัสผ่านมาให้ใหม่นะในอีเมลนะครับ เราก็นำรหัสผ่านที่ได้ใหม่มาป้อนเข้าในระบบ มันก็จะบังคับให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ และใส่เลข character พิเศษให้ถูกต้องแล้วก็บันทึก แล้วเราก็สามารถเข้าระบบได้นะครับ เมื่อเข้าระบบมาแล้วจะมีเมนูด้านซ้ายบนนะฮะ วิทยุทดลองวงเล็บ New ให้แจ้งความประสงค์ขอทดลองออกอากาศนะครับ อันอื่นไม่ต้องสนใจนะฮะ เพราะว่ามันหมดเขตไปแล้วนะครับ ไม่ว่าเป็นการประกอบกิจการกระจายเสียงกำลังส่งต่ำหรือการประมูลนี่จบไปแล้วนะครับ ก็เหลือเมนูเดียวที่ทำได้ก็คือแจ้งความประสงค์ขอทดลองออกอากาศ เมื่อจิ้มไปแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาในสู่หน้าจอให้เลือกสถานี กรณีมีหนึ่งนิติบุคคลหลายสถานีก็จะต้องทำทีละสถานี แต่ถ้ามีสถานีเดียวก็ทำครั้งเดียวนะครับ มันก็จะโชว์ข้อมูลของเราว่าเราออกอากาศที่ไหนกำลังส่งเท่าไหร่นะฮะพิกัด ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องก็อย่าเพิ่งยืนยันนะครับ ก็สามารถจะต้องกลับไปติดต่อเจ้าหน้าที่กสทช.ให้ถูกต้องก่อนนะครับ บางทีที่ตั้งสายอากาศไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ส่วนใหญ่จะถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเมื่อถูกต้องแล้วก็คลิกยืนยันข้อมูลด้านล่าง เป็นการยืนยันข้อมูลสถานี ต่อไปจะเป็นการ ให้ยอมรับเงื่อนไขต่างๆนานาที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่แรกนะครับแยกเป็นย่อยหลายข้อ ซึ่งผมสรุปแล้วก็คือ สำคัญสำคัญก็คือที่กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับท่านก็กดยอมรับ นะหลายอันหน่อยนะครับ ทุกข้อเลยนะครับ จากนั้น มันก็จะเข้าสู่หน้าจอสุดท้ายก็คือ ให้ยืนยันแจ้งความประสงค์ นะครับ มันก็จะโผล่ตรงนี้ว่า เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะ เสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับมันจะบอกว่าสถานีนี้แจ้งความประสงค์ขอทดลองออกอากาศแล้วนะครับ เป็นกรอบสีแดงตรงนี้นะครับ เมื่อเรากลับไปหน้าจอหลักเมนูที่สองตรวจสอบการแจ้งความประสงค์ มันก็จะโชว์ตารางออกมาว่าเราแจ้งวันไหนนะครับ รหัสสถานีอะไรนะครับ ความถี่เท่าไหร่ และเมื่อไปเช็คในอีเมลนะครับมันก็จะมีอีเมลตอบกลับมาจาก e บี ซี เอส นะครับบอกว่าตามที่ท่านได้ประสงค์ทดลองออกอากาศ และเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็จะแจ้งแบบนี้ หลังจากนั้นภายใน สองถึงสาม วันทำการเราก็ไปตรวจสอบในเว็บไซต์กสทช.นะครับ อย่างตอนนี้ถ้าเราเข้าไปหน้าเว็บกสทช.นะครับ มันก็จะโชว์ หกร้อยหก สถานีเป็นข้อมูลณวันที่สิบแปดธันวาเออสิบแปดกุมภาพันธ์เมื่อวานนี้ หกร้อยหก สถานี ใช้เวลา สามถึงสี่ วันนั้นได้มาหกร้อยหก สถานีคราวที่แล้ว เรารณรงค์ขอคนที่ยืนยันห้าร้อยวัตต์พันสถานี ก็ใช้เวลานานพอควรนะอันนี้ก็แป๊บเดียวหกร้อยหกสถานี ก็จะเริ่มต้นด้วยกระบี่ แต่เราสามารถที่จะค้นหาโดยใช้ ชื่อจังหวัดหรือชื่อสถานีชื่อรหัสสถานีได้นะครับมันก็จะบอกวันที่แจ้งความประสงค์ อันนี้ก็ จบในส่วนของการ ยืนยันตนนะครับ ที่จะทดลองออกอากาศถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ดโดยเงื่อนไขที่สำคัญก็คือวันที่หนึ่งมกราคมหกแปด ตอนเที่ยงคืนเราต้องปิดเครื่องส่งทันที เป็นประมาณนี้ครับท่านใดสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ
ขออนุญาตสอบถามวิทยากรครับ
ครับ
ครับผมประพันธ์จากโคราชครับ สถานีวิทยุสนามมจร นครราชสีมา อีเอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้าครับ ขออนุญาตเปิด กล้องแป๊บนึงครับผม ประเด็นเมื่อสักครู่นี้ก็ชัดเจน ผมเข้าใจน่าจะถูกหรือเปล่านะครับว่า คือต่อจากนี้ไปภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยเราก็ไปแสดงตน นะครับเมื่อแสดงตนแล้วเนี่ยก็ ใครที่ยังไม่หมดอายุก็ออกไปเรื่อยๆจนถึงปีหกเจ็ดเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปทำเรื่องต่ออายุ เสียค่าธรรมเนียมอย่างที่ที่เคยเสียมาแต่ละประเภท เพียงแต่จะต้องส่ง ตารางผังรายการออกอากาศภายในตุลาคมแล้วก็ค่าแพลตฟอร์มก็ต้องตรวจทุกปี ภายในเดือนธันวาคม อย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมครับโดยที่เราไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมต่อเป็นรายปีอีกต่อไปเสียแต่ค่าตรวจค่าแพลตฟอร์ม ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับ
ครับมีถ้าได้มีคำถามนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ แนะนำตัวแล้วก็แจ้งมาได้เลยครับ
แสดงว่าเข้าใจกันดี <laughs> ไม่มีอะไร ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต่อสู้กันนะครับ ว่าที่ได้มาซึ่ง ห้าร้อย วัตต์ สาม ปีในการเตรียมพร้อมในการเปลี่ยนผ่าน
นายกครับขอถามหน่อยว่าเราเราจะเริ่มลงทะเบียนกันได้วันไหนอะครับ
ก็เริ่มมาแล้ว สาม วันมาแล้วครับ สามสี่ วันมาแล้วครับ ทำตอนนี้ก็ได้ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ทำได้ตลอดครับ ถ้าทำพร้อมกันหลายครั้งเหมือนวันแรกมันก็จะอืดๆ ระบบจะหมุนๆๆเนาะวันแรก แต่ตอนนี้ทำไม่พร้อมกันก็ระบบก็โอเคแล้วครับ ทำได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ขออนุญาตสอบถามครับ
ครับ เรียนเชิญครับ
เชิญครับ
ครับอยากจะถามว่าพวกที่ลดกำลังส่งเนี่ยก็สิ้นสุดหกเจ็ดเหมือนกันใช่ไหมครับ
เอ่อ วิทยุที่ เอ่อ กรอกขอ ออกอากาศกำลังส่งต่ำ ห้าสิบ วัตต์หรือว่า
ที่เขาให้เลือกว่าให้ลดกำลังส่งเหลือร้อยวัตต์หรือห้าสิบวัตต์อะไรเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้รอพิจารณาครับ ถ้าได้ใบอนุญาตมาก็ออกอากาศได้อีกเจ็ดปีครับ ไม่ใช่สามปี ได้ใบจริงครับ นั่นใบจริง ไปหมดปีไหนอะ หกห้าบวกเจ็ด เจ็ดสองครับ เจ็ดสอง สองห้าเจ็ดสอง แต่ว่าต้องรอก่อนนะว่าเอกสารที่ส่ง
ไม่ไม่ได้ยินแล้วครับผม
เอ่อ ต้อง ต้องรอดูก่อนว่าเอกสารผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านออกได้เจ็ดปีครับ ได้ยินไหมครับผม สงสัยเสียง เสียงพี่นิยมไปไหนละ
ครับ ก็เสียงพี่พี่ออสวัชชัยชัดเจนนะครับ ครับ มีท่านอื่นมีคำถามไหมครับ
ขออนุญาตสอบถามท่านผู้กำกับนิยมท่านไปเปลี่ยนประเภทเหรอคะหรือว่าลดกำลังส่งคะ
ภาพภาพพี่นิยม
พี่นิยม
นิ่งไปแล้ว <laughs> อ๋อภาพ
เอาเอา
พี่
นิ่งอยู่แล้ว
ไอ้นี่มัน
นิยม พี่นิยมเป็นยังไงหรือ
มัน น่าน่าจะเด็ดหลุดไปครับไม่เป็นไรครับมีท่านอื่นไหมครับประเด็นอื่นครับ วันนี้วันนี้โปรแกรมนี้เอ่อไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะพี่ออสแต่เมื่อวานไม่เป็นนะครับ <laughs> เออ
อยู่ที่เน็ตหรือเปล่าไม่แน่ใจผมฟังได้ตลอดนะ
เออแต่ว่าของทางพี่ออสชัดนะ
แล้วก็เมื่อกี้จะมีปัญหาเรื่องบางท่านไม่ได้ปิดไมค์เสียงมันชนกันแค่นั้นเองเสียงมันเลยหาย
เออ ครับ
ของพี่ฝนตกรีเลย์แล้วก็หลุด
ได้ยินผมไหมครับ